สบายดีทุกคนขณะนี้ตอนเ้ารเนาะก่อนที่ละน้อยจะเดินทางออกจากเมืองลองซานแข็งใจส,สมบูรณ์อันนั้นเป็นตึกที่ว่าไฟไหม้ที่ว่าน้องตุกตาน้องกุ๊กกิ๊กได้มารีวิวว่ามันเป็นตึกที่ไฟไหม้เนาะอันนี้จะเป็นบริเวณเมืองสำนักง,งานเมืองสมุทรเมืองของเมืองลองซานบรรยากาศขณะนี้ฝนตกคึมคึม อากาศค้มแล้วขวานน้อยจะมาสมพระอยู่ยุนี่เนาะทุกคนเนาะอยู่อ่าสำนักงานเมืองเพราะว่าเพื่อนมาเก็บรักษาพระไว้นี่ในหอที่ว่าอยู่สุมาสนเมืองลองซานแค่ไปไทยมาผู้ใดยางมาเที่ยวมาสม <c oughs> ก็มาเที่ยวมาสมได้เนาะเดี๋ยวเรานนอจะพาทุกคนไปสมรวมกันเลย เนื่องจากว่าตึกท่วาเก็บหักษาเครื่องอุปกรณ์ต่างๆกระจอย่างต่างๆไฟไหมเนาะแล้วที่ไทยเข้าห้องที่ว่ามีพระนิยาก ทางทีมงานลรน้อยก็เลยได้มากวดเบิงแล้วก็เลยได้ซื้อกระเจมามอบให้เพื่นอนเพื่อว่าเป็นอุปถัมภ์และก็เป็นการช่วยเหลือขณะที่ว่าไฟไหม้แล้วยังทุกอย่างยังไม่ได้ลงตัวเนาะลรน้อยก็เลยมอบกะเจให้สุดหนึ่งเพื่อจะไดะ้ใส่เพื่อว่าป้องกันพระที่อยู่ในหันเพื่อการตกเหี่ยเสียหายเนาะ เาทุ่เาทุเด้ออรแบบนอนนั้นนั่นเจ้าอะไอมาติอะไเอกสารตัวนี้นะบมแล้วผมกบผมก็การันตีเขาาตรวจด้วเอาเอกสารนะบุญุ่งเอกสารมาเป็นจังหว ผนบอกเพ่งนั่ซื้อบอกเลยว่ามังกรกันแน่นีจ้าไปเอื้อหาทุกผมเจออย่างมรลวคอยะเอามี่เอกสารบอกระย่าให้เจ้าสัมพันธ์เจ้ามีเอกสารแล้วเจ้าต้องไปอบน้ำเขามาไว้หุ่นเป็ี่ของเจ้ามันอ๋อเจ้ามาอันนี้พระคำอะนับนับบุนถุบุกเออเจ้าติดจอบหวันนับเลย คำพูดสองเขาจะพูดเขาจะพูดอยู่ใส่อันี้พระวัิมันไม่ได้อะไวัดคนได้มาด้แต่ใส่วอาน้น้าเนาะนี้เอามาแต่อ่างน้ำเงือนแน่แล้วก็มาแต่นาโฟกิี่นี้ยอือยู่งน้ำเงินนี่มันจะทำเรื่องนี้วัดผูกขึ้นทะเบียนแล้วหู้ทะเอียดนะสำหรับพระเกศร บพระเกศรนางค้นกระเอิญมาพระเกศรนางค้นกระเอิญมาพระเงินบุกคำบุกสององค์น้อยนี่นี่วะสองค์น้อยเพราะว่าโบสปอร์ตตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดเอาแบบแทนคำเพิ่นก็เอาแทนเงินทำก็ได้เร็ยนนำเพราะฉะนั้นถ้าแทนเงินเราเอิญเงินบุก้าแทนคำเราเอินคำบุก บางข้อที่ก็เอื้อนรวมเหมือนมันเป็นพระเกศอนเกศรนยังเกศอนกับไม่เพราะว่าทางในพ้นเอาดอกไม้พ้นเอาเอาเกศรดอกไม้มารวมกันหลายชนิดถึงนร้อยอะไรอ้แล้วแต่พ้นกำหนดแล้วก็มาเป็นวงมาตุก็เอาแผ่นนั่นะมาโอ้โอ้โดยที่เกิดยิ่งมาซับลายซับพวกไม้สารถึงมาซับ เวลาถ้าแผ่นนี้ออกเขายังจะเห็นลายจิตยู่วนนำก้อนเกสรนำก้อนดินนั่นอยู่ดิน,น,นเผานอยู่แล้วมันจะมีแกนแกนไหมม่นจะซุดเขานี่โดเฉพาะบางองค์เขาจะเห็นเวลาแต่ค้างแล้วแผ่นโบยงแต่ว่ายังเหลือจะเป็นองค์ขึ้นดินเผาอันนั้นหมายคำว่าอะไรหมายาคำว่าแผ่นคำหรือแผ่นเงินนี่มัน,อนลอกออกแล้วจำนวนนึงแต่มันพวกสสวยโอกาสพวกรักพวกอย่างแกะออกเอาจงมกึเต็มฝังหรือใบ เพราะนันลวดลายต่างๆท no, ี่เป็นนี <c oughs> ่ส่วนใหญ่หือจะมักจะอยู่ในระบาศตวรรษที่ 16, 17, 18จะมถึง19จะมีการนิยมเห็ดผ่านเงินปูแล้วแต่ว่าหลังนั่นไประบบหลังนั้นคือหลังปก็จะเห็ดผักเงินปูเพราะเงินเงินปูคำบุมมันเป็นเรื่องเทคนิคเทคนิคของการแก้สลักมันต้องได้ใช้ความเพียรเลยส่วนว่าอันลรอทองต่างเมันก็มีวงรออยู่แล้ววงรออยู่แล้ว เพราะอาการที่เขาเบิ่งเนี่ยเขาจะสังเกตเห็นมาพวกประพันธ์ของแต่และองค์จะไม่ขึ้น,นอันนั้นเนืองมาจากอย่างอันนั้นเนืองมาจากสีมือของผู้เห็ุมันก็มีสีมือระดับสร้างหลวงมีสีมือระดับสร้างท้องทิ้นเพราะฉะนั้นขั้นว่าสร้างหลวงมันจะต้องเรื่องปณี้มันจะต้องเรื่องการสมส่วนของการอนาเห็ดอนล่อต่าง ส่วนใหญ่ยุคนี้เลยมันอยู่มันเกี่ยุคอยู e ่ในของพระเจ้าไซสเศรษฐาแตศาสนามานี่ส <cor> ่วนใหญ่เป็นยุคของพระเจ้าไซส์เศรษฐาต่อมากันนี้มาถึงยุคกาสนาของสุริยมุขศาพระเจ้าไซสเศรษฐาเนี่มันสัตว์รัตที่สิบหกสิบเจ็ดหนึ่สุริยมุขศาเป็นเกินิยมเดียวกันแต่ว่าในรุ่นของพระเจ้าไซส์เศรษฐาคนคนนิยมที่สุดเลยมันปาง สนะมานหรือว่ามาราบิไซมาราบิไซก็หมายถ้าว่าสนะมานไทยเอิญว่าสะดุ้งมานมสะดุ้งมานหมายว่าคนอยู่ในปางสมาธิอยู่ในทาสมาธิเวลาก็พวกมานพวกอย่างมันคนเลยเวลาถึงสมาธิอยู่มือคนเลยตกออกจกหนาตักตรงมากัวาเขาอเอว่าสะดุ้งมันกนเลยเป็นต่เอิญว่าสนะามานันอยู่ในแง่หนึ่งของความหมายที่ว่า สนามมาเกิดขึ้นอย่างเดือดขึ้นหมายพอเวลาที่เพิ่นสมาธิอยู่เหมืนพวกมาทั้งหลายพวกยักษ์พวกโขพวกอย่างนั้นมาสิมาข่ามานั่นเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นนั่นนั่นนั่นนี่หาเรื่องอย่างเสเพิ่นสุดท้ายเพิ่นก็ซี่ใส่แหญแม่ธรณีให้เป็นทะยานมาเพิ่นกระเบียบเสมือนคือกับดินทั่วไปพวกเจ้าจะเหยียดเายางพวกเจ้าจะเจเห็ดเนี่ยข้าล้วแต่คือขึ้นกับดินนี้เพิ่นจะบบเพิ่นจะบอนั่นคือมีแต่ว่าจะชาคายแก่สุดท้ายแหญแม่ธรณี จึงมุดผมดูมาให้เป็นน้ำทะเลมหาสมุทรท่วมพวกยี้พวกขู่พวกยี้พวกขู่ก็จึงแบบยอมเปิดเอิญแบาสนับมาจึงเอินมาป่างสนับมาเพราะนั้นที่ได้นี่เขาจะเห็นนอกจากป่าสนับมาแล้วมีองค์ในบ่าต่างสมาธิพระองค์เป็นจากสร้างมังซินเดนบนห่นก่อนคือจะสีถ่าเขาบึงเขาเห็นสมส่วนมาและสร้างหลวงที่เป็นจ้าชีบอก สร้างหลวงมันก็เรื่องมันโลเรื่องเทคนิคนล้เรื่องประสบการณ์และความรู้ของระดับสร้างหลวงสร้างหลวงคือผู้ที่เก่งอ่าคือผู้ที่เก่งเวลาเขาจะเห็นมันต้องสักส่วนมันต้อง,ต,องต้องสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นในการเหตุเพระผทหัวงนี่มันขึ้นกับศักยภาผู้ที่จะเหู่ในระดับไหนท่าป็นสร้างหลวงผู้สูงันจะต่างกันท้าสาร้างหลวงนะครับยกตัวอ,อยา่าง อันนี้เม่แนแพนอีกอย่าของละขังในบ้านนะนายนะในบ้านจะเป็นของเก่าเลย<อ>เป็นละขังอยู่ในบัตรในอย่างเดียวลาเป็นจริงใบพระบอนสิอ๋อ ละคันคนจะเอาแล้วบนเกาะมันจะมีไหมอยนั้นโบนใส่เล็กเกาะมีไหมเราเกาะบางอันจะมีตุ่มอยู่นี่ก็คือคลองเห็นมั้ยแต่มันเป็นละคันี่อันนี้เนนี้ยในบ้านห้องลูกบ้านเอาประสมนะกับพวกยามหรือเขาก็นำมัตเกี้มันใส่อยู่วัดไลยมตเกี้ใช้อยู่วัดเลยเฉพาะเป็นเครื่องที่อยู่ใน ในในวัดจากนั้นพวกอันนายบ้านนัน่นอย่างเราเอามาเป็มานของใส้สำหรับตั้งหาอันนี้มาอันน้ำไส้นั่นแต่ว่าดิแทดิแทดสปอะเทดมันเกี่ยมส้อยู่ในวัดกะโลกมเป็นตะโลอันนี้จะดงแดงงนี้มันพระเงินบุกสังเกตอันนี้มันซางหล่ เอ็นว่านมีก็ภาคเกสรเออภาคเกสรเอิ้นรวมเป็นภาคเกสรถ้าเอิ้นเฉพาะก็เอิ้นมาเป็นพระคัณฑเสียงยืนบุกสมมติว่าอาจารย์เอิ้นว่าในภาคเกสรต้องเข้าใจว่าเป็นภาคที่ที่โบกเงินแทนยืนแ่นขับแต่ขันถามันเป็นภาคเงินบุกหรือว่าคำบุกตงจะต้องแยกก่อนนี่เป็นอย่างคำบุกนี่มันเงินบุกเนื่องจากว่าคนเอาแทนแผ่นเงินเห็น เคนเอาอแทนเงินมา่อบแล้วผลจึงซับอันนี้มันลอกแล้วมันอันนี้ลอกแล้วที่สําคัญเคนจะซับลวดลายต่างๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเจ้าจลอกอกอกเขายังจะเห็นลายอยู่ในใน,ในติดอยู่ในบริเวณนี่วันนี้อยู่ในบริเวณน,นั้นดินเผาเนี่ยชื่อว่าดินเผานี่มันเป็นการมกงวมเก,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 กสรดอกไม้เพิ่นเก็บมาเพิ่นจะมีซื่อของเพิ่นเฉพาะ เรื่องพระกฤษสอนจอมเกตต่างกันขึ้นกันมีส่วนแตกต่างที่เขาจะเบิกเห็นพอจอมเกตแต่ละออ่งโบกขึ้นกันแต่ละยุคจะโบกขึ้นกันเพราะว่าอันนี้มันขึ้นกับนายสร้างอุติปนว่าคนตั้งนิดนั่นแลย ระวังเลยหอมเลยหลงเล็กช่ก pues ท้องอันนี้อ nah, ันนี้คือเล็กมีเสื้อมนีนเล็ก อาจจะถือยู่บอลที่มันมีอันนั้นแหละมีอย่างฝังยที่มนก้ท่าดีเพือโดนปกติพกเด็สันก้จะเขาปรมมที่ว่าวงเลี้หนึ่งเลยโอหเฮ้ยเนี้นที่ทานคลิเอ็า่ะเดไม่ใให้มุ่ขเ้นที่ยั ผู้มีปางสมาธิเนาะอันนี้ปางนะนี่ข้าทเนี่ยขยาวปางข้าวเนี่ยไทยอื่นเนี่ยปางห้ามหาสมุดสร้างหลวงมาสร้างท้องถิ่นสร้างท้องถิ่นคิดบ้านหรือเปล่าพ่อยังเพราะว่าบุปปาณีต์ไปไหนโดยผสมสัดส่วนโดยผสมสัดส่วน ีท่านดีแท้ท่านสร้างเป็นหอพิศครันจัดรางงามหนึ่งคนมามาลองรชาราจะต้องมาหน่อยตู้อันหนึ่งตู้อันตู้เกวันตู้เกล็ดโบริจาคเกี่ยวก็มาเพื่อเพื่อนะโบ้เพื่ออะไรอ่างเงี้ยใส่เข้ารปใส่เพราะว่ามันเป็นทางผ่านเนาะไม่เป็นเป็นท่องเที่ยวได้เลยนี่กับวัดที่ว่าวัดท่านบอกว่าพูมาหน่อยเวลาห้องจัดนักแสดงเป็นล็อก แก้วเป็นวันทันบอนทันบอนอาจจะมีเรื่องแล้วามเป็นมาของแต่ละป่าแต่ละทาแต่ละนั่นเพื่อให้วงบุรุษสูนเป็บอลเดียวกับมาเกบบอลเดียวมันให้หลายๆบอลบางบอลหันบอลหันบอลหันไปดึงดึงดูดความสนใจ เปก็ห้องว่าการสห้องว่าการลาไปเลือดสก่ก็เพื่นลาะกแบงยี่บวแบงในสุดเจ้าอยู่บ่อันที่แบงเนมันสก่ันึงต้องมีสองลูกแล้วูตรงนี้านมาเคยแบฮะานมาเลยโนนไม่สอดปานมาเป็นก่อยครับโอกน่ะ่มน ทุกเรื่องเรียนเราก็ซื้อมาเลยเรียนเราไม่ได้ใครนะลท้ายนี้ละน้อยก่อขอบพระใจทุกคนที่มาติดตามครับชมตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ขอให้ภาคุ้มครองเทวดาหักษาแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขดีมีใสมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้ภาคุ้มครองทุกคนเด้อแล้วก็ละน้อยก,ก็เกับแยมจะเดินทางกับละคอลโลงอย่างจันทร์นาะทุกคนเนาะสุขดีแล้วพบกันอี e ีใหม่เด้อ ขอเคุณบ๊ายบาย